ก็หวังรวยก็หวังรวยถึงแม้ว่ามา หรือแม้ว่าหวยจะแดกเรียบเล่นเอาปวดหัวจนป่วย มันก็ช่วยไม่ได้ละนะถ้าวันหนึ่งเราเกิดถูกหวยร่ำรวยกลายเป็นปลาขึ้นมา มันก็ช่วยไม่ได้ละนะที่คนเราจะฝันว่าร่ำรวยอย่างว่านะผิดหวังแล้วก็รุก ล้มลุกคลุกคลานไม่เป็นดังใจคิด อย่าเพิ่งพยายามลองนั่งค้นหาสิ่งที่ว่ามันแตกต่าง และคุณจะรู้สู่หนทางที่กระจ่าง ไม่ใช่คิดเรื่องทำคำดีไว้ก่อนนะ ไอเรื่องที่ทำก็อย่าไปคิดซับซ้อนทุกวันนะทำไปนะขอให้จงเข้าใจ ต้องต่อสู้ต้องอดทนต้องกล้ำกลืนและฝืนทน ยา